รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คุยยกบ้านได้รับรางวัลสื่อส่งเสริมสถาบันครอบครัวจากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้าน
คุยยกบ้าน
สัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังอยู่กันกับพิธีกรคนเดิมนะคะหน้าละอ่อนค่ะ น้องอาร์มกรกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ทิพย์ฝากเนื้อฝากตัวนะครับจะบอกว่าผมหน้าละอ่อนแล้วอันนี้คือละอ่อนยิ่งกว่าครับผม
ปากหวานปากหวานแบบนี้แถมลิปอีสอีกต่างหาก อยู่เป็นอยู่เป็น
โหสุดยอดเลยนะฮะแต่ผมไม่ได้แค่อยู่เป็นนะครับพี่ทิพย์ผมมีเซอร์ไพรส์ให้พี่ด้วยแป๊บ
เซอร์ไพรส์อ่ะ
แป๊บแป๊บ ผู้หญิงสวยๆเขาบอกว่าต้องคู่กับอะไรครับ
คู่กับอะไรคะ
ช่อดอกไม้งามๆแต่อันนี้ยิ่งกว่าช่อดอกไม้อีกครับ
นั่นคือ
นี่นี่ครับผม
โอ้ มะม่วงไทยทิพย์นี่รู้ใจมากเลยนะคะเพราะว่าคุณผู้ชมค่ะชมคุยยกบ้านไปเห็น item ลับโผล่มาเมื่อไหร่นะคะมะม่วงไทยทิพย์คุณผู้ชมเซลฟี่กับมะม่วงไทยทิพย์และเข้าไปทำตามกติกานะคะนี่เลยลุ้นไปเลย หนึ่งพัน บาทสามรางวัล
โทรศัพท์พร้อมติดมือไว้ตลอดนะฮะโผล่มาเจอเมื่อไหร่เซลฟี่ส่งรูปเลย
นี่สุดยอดมากนี่เห็นบอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยแขกรับเชิญของเราเพิ่มขึ้นมาอีกสองคนสองคน
แล้วเขากำลังฮอตมากพี่ทิพย์จริงๆอยากคุยเลยนะพี่เนาะ
จริงเหรอ เหรอ อยากคุยอะเขาคุยแบบตอนนี้คือคุยได้เลยใช่ไหมอะเขาไม่ถือตัวเขาคุยกับเราใช่ไหม
ไม่แน่ใจ เป็นคำๆหรือเปล่าไม่แน่ใจ
เป็นคำคำเอ๊ะยังไงอะแขกรับเชิญเราคุยเป็นคำคำเหรอ
นั่นน่ะสิครับ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูซิเออได้ได้ได้
ต้องไปเจอกันดีกว่าจะได้รู้
นี่
ดีงามนะ
โอ้ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีอีกครั้งครับผม
อีกรอบหนึ่ง
เหมือนเพิ่งเจอกันไม่นานนี่เองเนาะ
โอ้
จริงๆแต่โอ้โหนี่ซีลิ่งสูงมาก
ใช่
ใช่ค่ะห้องนี้เป็น double volume
นี่คือชั้น
ชั้น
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 สองอันนี้ชั้นสอง
สอง
สอง
ครับ
ชั้นสองแล้วมีชั้นสามขึ้นไปอีก
มีชั้นสามชั้นสามเป็นโซนของลูกแล้ว
ใช่
อ๋อแล้วแล้วโซนนี้นี่เป็นโซนอะไรของใครอะคะ
โอ้ยว้าวมาก
โซนนี้อ่ะโซนนี้ก็เป็นโซนแบบรับแขกรับเพื่อนดูหนังให้ลูกมาฟังเปียโนเล่นกีตาร์เล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอ่ะ
โอ้ยมีเปีย
ค่ะ
มีเป็น
โนสีขาว
ใครเล่นนะคะเปียโน
ดูดูเหมือนจะเป็นจิ้มใช่ไหมแต่
เออ
ครับ
เป็นทางนี้ <laughs> ตอนเด็กๆเคยเรียนแล้วเข้าหม้อไปแล้วของจิ้มอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าใจผิดอย่างนี้ พอเล่นได้ไม่ได้เก่งแต่ว่าความใฝ่ฝันนะอยากให้ลูกสาวคือลูน่าเนี่ย
ครับ
จริงๆก็ลูกชายด้วยคือโซล่าเนี่ยเก่งดนตรีทั้งคู่โดยที่ลูกสาวเนี่ยอยากให้เก่งเปียโน
อ๋อ ครับ
เราก็เลยแบบอ่าเดี๋ยวค่อยๆสร้างเอ่อแรงบันดาลใจส่วนกีตาร์เนี่ยอยากให้โซล่า
คืออย่างน้อย
เอออ่ะกลับมาที่เรื่องความรักได้แล้วว่าทั้งคู่เจอกันได้ยังไง
จริงๆเรียนคอร์สเดียวกันครับตอนนั้นก็คือคอร์สของพี่โจธนากับพี่ตุ้มสรกลนะครับ
อืม เอบี ซี
เอ บีซี
อ๋อ
พี่โจเนี่ยนะเหมือนเป็น matchmaker ให้หลายคู่มาก
หลายคู่แล้วใช่ไหม
ใช่แต่เดี๋ยวนะตอนตอนเรียนด้วยกันนี่คือเรียนตั้งแต่รุ่นสองนะคือรุ่นแบบม้หาดึกดำบรรพ์มากแต่ตอนนั้นต่างฝ่ายต่างก็
โอ
มีแฟน
เออ
อ๋อมีเจ้าของกันอยู่
จริงๆก็ยังเป็นพี่เป็นน้องกันช่วงนั้น
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ อ้าวแล้วก็ทั้งคู่ก็มีเจ้าของนั้นตอนนั้น
เออ
อ่า
แล้วมาเจอกันอีกทียังไงนะครับ
ค่ะก็ก็ก็หลังจากเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่หลายปีเนาะ
ก็
อืม
ใช่
ก็จิ้มก็โสดก็มา
เออ
เขาป๊อปเขาป๊อป
ปรึกษาก็
ก็ป๊อปป๊อปเราก็มองอย่างห่างๆอย่างห่วงๆ
มาก เออ
แล้วเราตอนนั้นเราก็ยังอ่านข่าวอยู่เลย
อืม
แล้วสุดท้ายก็ถึงจุดหนึ่งคือเราก็จบความสัมพันธ์ของเรากับคนเก่าส่วนเขาเนี่ยเรามาเจอเขาอีกทีตอนงานเลี้ยง
ครับ
เอ บี ซี อีกแล้วตอนรุ่น
อ๋อ
แบบรับน้องอะไรอย่างเงี้ยงานรับน้อง
ห้า คือเหมือนรับน้องอ่ะเราก็กลับไปเหมือนกับคืนสู่เหย้าอะไรเงี้ย homecoming ก็คุยกันเหมือนถามไถ่ธรรมดาเป็นไงอ่ะแล้วเดี๋ยวอะไรนะเหมือนพี่ถามว่าใครมารับหรืออะไรอย่างงี้แบบไม่รู้ถามเล่นๆ
เออ
อืม
แล้วไปรู้ได้ไงไม่รู้ว่าโสดโสด
โอ้โหเป็นไงเป็นไงตอนนั้น
อ๋อ
โอ้โหตลาดแตกเลยตอนนั้นคือคือข่าวแบบข่าวแพร่สะพัดไปอย่างเร็วมาก
จิ้มโสดแล้ว
จิ้มโสดจิ้มโสด
โอ้
โอ้โห
ย
วันนั้นวันเดียวพี่เห็นนะคือพี่ทั้งเข้าหาคุยกับเขาแล้วก็ยืนมองห่างๆดูสายตาถูกไหมทิพย์
เออ เออเออ
ครับ
เห็นผู้ชายเข้าหาเขาประมาณ เจ็ดแปด คนนะ
โอ้
เออ
แล้วคุณทำยังไงอะคุณถึงเข้าวินอะ
เออ
เออคุณทำได้ยังไงไหนเนี่ยมีเคล็ดลับบอก
นี่นี่ผมถือกลุ่มเลยนะผมจะมารับผู้ชายจากพี่พัดอยู่แล้วเนี่ย
เออ
จะเล่นมุกว่าอาร์มก็สอนผมมาก็ไม่ได้
ไม่ได้แล้วไม่ได้ผมปาก่อนแล้ว
ฉันว่านะจระเข้สองตัวเนี่ยกำลัง
ไม่ใช่อย่างนั้น
ใครบอกเราเป็นได้แค่จิ้งจกสอง
สอนจระเข้ว่ายน้ำ
เออ
สนาม
เออยังไงยังไง
ก็ใช้ความเป็นคนตั้งใจครับ
ตั้งใจเราไม่ล้มเลิกไปก่อนเพราะว่าตอนแรก
อืม
อืม
เราก็ เราก็มีการปฏิเสธเขาไปหลายครั้งเหมือนกันแล้วเออเขาก็แบบ
อ๋อเหรอครับ
ไม่เลิกไม่เลิกใช้แบบพิสูจน์ความตั้งใจความจริงใจให้เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใจอ่อน
เดินหน้าอย่างเดียว คือ
ระยะเวลาล่ะฮะที่บอกว่าไม่ล้มเลิกเนี่ยแสดงว่าต้องใช้ระยะเวลาพิสูจน์เหมือนกันนะ
จริงๆก็สักปีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ไม่ได้นานขนาดนั้น
แล้วจุดไหนอะที่เราเริ่มจะแบบยอมแง้มประตูเปิดแล้วอ่ะลองเข้ามาคุยกันดูซิอะไรยังไง
เออ ก็คือหนึ่งเขาทุ่มเทมากตั้งใจมากเขาดูแลเราแบบดีมากเนาะพอแล้วพอคุยไปคุยมาก็เริ่มรู้อีกด้านหนึ่งที่เราไม่เคยแบบสัมผัสเขาอะไรเงี้ยจริงๆเขาเป็นคนอยู่ด้วยเราไม่น่าเบื่อเลยแบบเป็นคนแบบสนุกอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าเราฉลาดขึ้น
ครับ
อืม
รู้สึกว่าอบอุ่นด้วยเขาเป็นคนแบบละมุนแบบอบอุ่น
โอ
อบอุ่นอบอุ่น้ดูแล
ย
มี
ดูแล
นี่ตอนแรกเราไม่สนใจตอนนี้เหมือนคนคลั่งรักอะ
เออ
เห็นไหมพระเอกมาท้ายสุดหล่อเสมอ
แต่เดี๋ยวก่อนด่านนี้ผ่านมาได้เสร็จด่านพ่อตาเห็นบอกว่าโอ้โห
โอ้โหกราบเลยครับกราบเลยครับสวัสดีครับคุณพ่อ
ซึ่งเอาจริงๆพี่ก็เข้าใจคุณพ่อเหมือนกันนะ แรกนะ
เข้าใจมากเพราะตอนนี้มีลูกสาวรู้เลยว่าถ้ามีใครมาทำอย่างนี้กับลูกสาวเราก็จะพูดประโยคนี้แหละ
ช่วงนี้ไปพบกับโครงการดีๆที่ช่วยเสริมสร้างและพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นสนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมนะครับมาอยู่ที่กลุ่มชุมชนนางเลิ้งเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งชุมชนแห่งนี้นะครับมีผลิตภัณฑ์ครับที่พัฒนาร่วมกับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับซึ่งน้องๆนักศึกษานะครับก็ได้ผ่านการอบรมที่จัดตั้งขึ้นโดยธนาคารออมสินภายใต้โครงการเสริมสร้างและพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีชื่อว่าออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นครับซึ่งตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับของดีตลาดนางเลิ้งขนมเทียนแม่อรุณบุญเดชซึ่งเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์จากโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นครับ คุณพ่อครับอยากให้คุณพ่อช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงฮะว่าเริ่มต้นทำขนมเทียนมาได้ยังไงครับ
เราก็ทำขนมมาอยู่ตั้งแต่เด็กกับแม่มาเนี่ยแต่ถ้าเกิดเราทำให้เก่งและเกิดความชำนาญเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็เป็นอาชีพได้เหมือนกันนะ
คุณพ่อครับได้รับรางวัลอะไรมาบ้างครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะครับทั้งคณาจารย์ต่างๆแล้วก็นักศึกษาบูรณาการอย่างเนี่ยเขาเป็นผู้จัดแล้วก็ร่วมกับโครงการของธนาคารออมสินยุวพัฒน์ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนโครงการนี้ผมเลยได้รับรางวัลนี้นะรางวัลชื่อรางวัล
ครับ
The Best ต้องขอขอบพระคุณอย่างมากเลยครับสำหรับโครงการนี้
ครับ คุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้สนใจอยากอุดหนุนผลิตภัณฑ์ขนมเทียนเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
อ๋อจริงๆเนี่ยขนมเทียนผมก็ขายอยู่ตลาดนางเลิ้งเนี่ยครับเลยออกมานิดหนึ่งหรือจะมีการซื้อทาง
ครับ
ไลน์ แมน Get ต่างๆเปิดแอปพลิเคชันพวกนี้ต่างๆได้เลยนะครับแม้กระทั่งเคอรี่ส่งต่างจังหวัด
ครับ ครับ ครับ
โทรมาสั่งติดต่อได้เลย ธนาคารออมสินเนี่ยเขาเข้ามาพร้อมกับนักศึกษาเขามาบูรณาการต่างๆทางด้านการจัดการผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยจากที่ผมแพ็กเกจอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมาเป็นแพ็กเกจอย่างเงี้ยเพิ่มยอดรายได้ของผมเนี่ยเป็นสิบเท่าเลยนะ
ครับ ครับ อ่า
ผมพูดตรงว่าเยอะมากเลยนะมันเป็นประโยชน์ที่แบบผมได้จาก
ครับ
โครงการนี้โดยตรงเลยนะครับผม
ครับ ก็ถ้าชุมชนไหนนะครับสนใจอยากเข้าร่วมกิจกรรมออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นกับธนาคารออมสินก็สามารถติดต่อมาได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม